สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Peerawit Channel นะครับ เราอยู่ในเกม Tom and Jerry Chase EP 3 นะครับ เราก็จะมาเลือกตัวละครกัน วันนี้ผมจะมีรีวิวทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ก็คือโจรสลัดเจอรี่กับนักสืบเจอรี่ เพราะว่าตอนนั้นผมแอบไปเล่นมา แล้วมันได้เงินมาเยอะมาก ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเลยซื้อมาลองเล่น เรียบตัวที่ผมชอบก็คือโจรสลัดเจอรี่นะคะ เพราะว่ามันเก่ง เล่นทีไร MVP ทุกทีเลย แล้วเหรียญก็จะเอาไว้ปาแมว แล้วระเบิดของมันก็สามารถไว้ปา เอาไว้ทุบเสาได้ ก็เสาก็จะพังนะครับ แมวก็ต้องเสียเวลาในการซ่อม แล้วก็ถึงจะมัดเราได้ นี่คือข้อดี ข้อเสียคือ มันฮิวตัวเองไม่ได้โดยที่ไม่มีอาหาร แล้วมันก็กินปานกลาง แล้วก็ดันชีสปานกลาง ไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับ ตอนนี้เราจะมาห้องครัวนะครับผม ถ้าเสียงเบาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ย ไม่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 หนีแล้วทุกคน ยาติโกโหติกาช่วยด้วย มีแมวตามมา ปิดประตูเปี้ยง โอเค เราจะมาเอา EXP EXP มีคนเก็บไปแล้ว ไม่นะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราก็ได้อยู่ดี เอ้า อ่ะ ปิดได้ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องสำรวจก่อนอีกกี่วิ 27 วิ สบายสบาย นะ เดี๋ยวเราจะมาสำรวจด้วย โอ้ย ชีสมันอยู่ในห้อง ครัว เฮ้ย ใช่ไหม ห้องครัวใช่ เดี๋ยวเราจะต้องไปโผล่ในห้องครัว ห้องครัวแล้วก็ห้องใต้หลังคานะ น่าจะใช่ โอเค ขึ้นมา อ้าว หมดเวลาแล้ว เราก็จะอัพเป็นเหรียญ แล้วก็อัพเป็นระเบิดนะครับ ห้องครัวนี่ห้องครัว ห้องครัวมีชีส ห้องครัวมีชีส ห้องครัวมีชีสนะ อร่อยนี่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันพังยังไง ว้าว ว้าย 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 เกือบเลย ไม่ ว่าแล้วเป็นนี้ 3 2 1 นี่เห็นนะครับ ว่ามันก็จะระเบิด เดี๋ยวเหรียญเราต้องรอเจอแมวก่อน นักสืบเจอรี่มาช่วยกันดันหน่อยสิ มาดันด้วยกัน โอเค โอ้ย 3 ตัวเลยมา โอ้โห เพื่อนโดนจับใช่ไหมเนี่ย ยังไม่โดนจับ เพื่อนกำลังหนีแมว นี่ถือไว้ป้องกันตัว เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน เดี๋ยวผมจะแสดงอำนาจแห่งเหรียญให้ดู ว่ามันเป็นยังไง ไปขึ้นไปเลยเอ้ย แมวอยู่ไหนแล้วอ่ะ เอาว่าไม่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 ผมไม่อยากลองผมไม่อยากลองของผมไม่อยากลองของจริงๆก็ตามมาสิ ไม่ตามเหรอ ว้ายร้อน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 มาดิเอาไปกินนี่เห็นไหมครับมันก็จะช็อกตายไปเลย ไม่ตายหรอกเกือบตายอ่ะ กินก่อน แบบ อร่อยจัง โอเคนี่แหละเรามาแค่ทดสอบแต่ผมชอบใช้มากเลย ใช้แล้วรู้สึกว่ามาอีกแล้วไม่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 ใจเย็น ไม่ต้องมาชอบอะไรผมขนาดนั้น เดี๋ยวมีชีส เนี่ยข้อเสียที่สุด ข้อเสียที่สุดคือเราต้องปามันทิ้ง แล้วก็ต้องมาทุบเสา โอเคคนชีส เห็นเลย ไม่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 ถือไม่ไหวแล้ว เร็วแมวมาแมวมาแมวมาจริงๆก็ตามมา เอ้าแมวแมวอยู่นี่ไง มาดิโอ้แมวเล่นไม่เป็นอ่ะ เอาไปกินเอออย่างนี้แหละอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแมวมันก็โดนเองแหละ ถ้ามันมานะนี่ไงเอาไปกิน เล่นไม่เป็นก็แพ้ไป มีประตูด้วยโอ้ยจับโอ้ยอ่ะ อ้าวแมวหายไปแล้วโหไม่หนุกเลย ว้ายเจ็บจัง โอเค ชีสอยู่นี่มาแล้วไปดันไปดันห้องใต้ดินเลยเหรอไกลมากอ่ะ จะไปทันไหมอ่ะ ต้องค่อยๆเดินอ่ะ เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ไปทำอะไรให้ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ปลุกก็ปลุกสิไม่กลัวแล้วเฮ้ยเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวทุบเสาก่อน ทุบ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 โอเคเพนเร็ว ห้องใต้ดิน ปฏิบัติการในห้องใต้ดิน โอ้โหใครขว้างอะไรมาเนี่ย นี่ไงเจอแล้วเร็ว เฮ้ยเหลือก้อนเดียวก็ชนะแล้วนี่ เร็วเร็วเร็วกำลังผัดชีสเข้ารัง ไม่มีใครมาช่วยผลักจริงๆนะเนี่ย ตอนนี้ แมวอยู่โอ้ยแมวจะมาใช่ไหม มา แมวมาแน่เลยอะไร เดี๋ยวมาค่อย เอามาดีเพื่อนมาช่วยกัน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  นี่แหละแมวมาก็ตื้บมันเลย เรียบร้อย แมวอยู่ใช่ไหมเนี่ย แน่เลย ว่าแล้วเป็นอย่างนี้ เอาไปกิน เออ ไปไปไปห้องใต้ดินเฮ้ยอยู่นี่ไง มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ เอาไปกินเอาไปให้หมด โอเค เอาใครจุดอะ จุดทำไมเนี่ย เอาไปกิน นี่ตรงนี้อันนี้ก็จะมาทำไอ้นี่ด้วยนะครับทำแบบทำประตูอ่ะ มันก็จะแรงสุดๆไปเลย 3 2 1 let's go ตูม โอ้ยเจ็บ อีกนิดเดียวก็แตกแล้วเนี่ย เร็วเข้า ชนะแบบใสสะอาด MVP MVP ใช่ไหม ไม่น่าใช่ ห่างกัน300คะแนนนะครับ กลับไปที่ทีม ถ้ามีเสียงอย่างอื่นมารบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อาจจะจับคู่นานสักนิดนึงนะครับผม นานจุงบุย นี่แหละ ข้อเสียของการเล่นหนูก็คือ มีคนเล่นหนูเยอะจนเกินไป ถ้า30วิไม่มีคนเล่น ก็คงรีวิว น้องหนูไม่ได้แล้วแหละ ต้องสุ่ม เพราะว่าสุ่มยังไงก็ได้เป็นแมว ไม่ค่อยมีคนเล่นหรอ ปกติมันต้อง15วิสิ คาดว่ารอ 4 15 16เร็วๆ ออกเลย มา แมว โอ้โห เห็นไหมแป๊บเดียวได้เป็นเลย โอ้ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ อุ้ย เรามี skin ด้วยเหรอ มีได้ไงอ่ะ บัตรทดลองไม่เอา เอานี่ดีกว่า แล้วเมื่อกี้เรามี skin ได้ไงอ่ะ โอเค เอาเป็นว่าถ้าเล่น Tom and Jerry Chase ก็จะเล่นเป็นแมวตาหนึ่งแล้วก็หนูตาหนึ่งนะคะ โอเค มา เด่นที่สุดในรอบนี้ก็คือเทวดารับฟรีนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนเราดูนานๆก่อน หนูออกมาเลย อ้าวหนูไม่ออกเหรอ ไปห้องนี้ เอ้าอยู่นี่เองเหรอ อัพเป็นอันนี้แล้วกัน กระทิงกระทิงกระทิง กระทิงกระทิงกระทิง เอ๊ะรังหนูมันอยู่ไหนอะ รังหนูที่จะขนชีส รังไม่ผมไม่ได้ทำอะไร โอ้ยเวียนหัว โอ้ยไม่เป็นไรเราจะไม่เป็นไรจับหนู เราจะเอากับดักหนูไปวางไว้หน้ารังมัน ไปตรงไหนดีนะ ตรงไหนดีนะตรงไหนดีนะ ตรงไหนอ่ะแล้วไอ้นี่ไงรังหนู เอ้าเราไม่ได้ถือมา เวรกรรม มาแล้วหวัดดีหนูน้อย ไม่หนูเป็นอมตะตอนนี้ ไม่ ก็ทิ้งค่ะเฮ้ยเฮ้ยโดนด้วยมีคนโดนด้วย ล็อกไปเลยมันต้องอย่างนั้นจับได้แล้ว ปิดประตูก่อน อ้ายสุดยอดไปเลย รับรองมาช่วยเพื่อนแน่ๆ เอาไปกิน โดนอีกแล้วเหรอเฮ้ยวันนี้มันแบบ professional โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วไปทำเร็วไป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  ไม่รู้ว่าแส้มันช่วยอะไรนะครับ โอ้ยโดนบ่อยจัง ตุง นัดจรวด ไม่มีคนไปช่วยจริงดิ ไอ้หยามีคนไปช่วยแล้ว โอ้ย เดี๋ยวสักวันนะ เดี๋ยวเก็บ ว้ายทำไมฉันมืนอ่ะ โอ้ยหนูตัวนี้นี่มันสุดยอด เอาไปกินไป เฮ้ยมันไปช่วยเพื่อนแน่ๆ ไปช่วยแน่ๆ อยู่ไหน มันไปช่วยแน่ๆเลย ไม่ช่วยเหรอ ว้ายดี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  มาดีมา มาเลย กระทิง ไปเลย เฮ้ย ต้องอย่างนี้ เอาไปกิน นั่นแหละ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอ้า มันไปไหน ไปด้วย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนเอ่ย ไม่มีเหรอ นี่ไง ไปไหน เอาไปกิน เออ จับได้แล้ว ชัยโย มาช่วยเพื่อนแน่ๆ ดูจากสถานการณ์แล้ว มันต้องมาช่วย แล้วชีสอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ปัญหาของหนูทั้งหลาย ก็มีอีกนี่นะชีส เมื่อกี้เพิ่งเห็นนะ สถานีแหละ ไปไหนแล้ว นี่ไง เจอแล้ว ไปช่วยเพื่อนแน่ๆ นี่กระทิง ออกไป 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 ออกไปเลย อีหนูไม่โดนเหรอ ไหนแล้วอ่ะ โอ้ย เอาแมวชนะแล้วนะครับทุกคน ก็คนมันเก่งครับ แต่ผมก็ชอบเล่นหนูมากกว่าแมวอยู่ดี MVP แน่นอน โอเค กลับไปที่ทีม โอเคครับ เดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันค่อยรีวิวตัว นักสืบ ล่าสมบัติมีอะไรไหมนะ หีบความรู้เก็บไว้ก่อน เก็บได้5อัน เนี่ย มาต้องเอาไปทำอะไรอ่ะ ทุกคนอยากให้ซื้อตัวไหนคอมเมนต์นะครับ แบบไม่ใช่เพชรนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย